ก็สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับ ทางด้าน YouTube และ TikTok แล้วก็แฟนเพจนะครับ มารับชมกันต่อนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเล่านะครับผมเกี่ยวกับ เจ้า โกเบโก้ SK สองหนึ่งศูนย์ lc กันต่อนะฮะ กับสมรรถนะนะครับในการใช้งานจริง ขับจริง ถ่ายทอดจริงนะฮะ <laughs> ถ่ายคลิปจริงนะครับ อะไรๆจริงหมดนะครับนี่นะหลายๆคนดูแต่รีวิวช่องใหญ่ๆ ดูแต่ภายนอกดูแต่ข้อมูลอ่า อ่าเครื่องยนต์หรือว่าระบบทำงานนะมันก็มีคนที่ถ่ายแบบนั้นเยอะเลยนะฮะ นี่ผมก็เป็นถือว่าเป็นคนแรกแล้วกันนะ ที่ถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับหลายๆคนเฒ่าแก่บางคนที่หา ข้อมูลนะครับไปหาหาข้อมูล อ่าเพื่อตัดสินใจที่จะเลือกใช้นะครับรถขุดนะครับเอาไปใช้งานหรือว่าธุรกิจของท่านนะครับ มันก็ต้องเลือกดูดีๆนะครับ มันก็ต้องเลือกดูว่ารถถามว่าตอนใหม่เนี่ยมันก็ใช้งานได้หมดนะครับทุกคันทุกค่ายนะครับมันก็ใช้ดีหมดแหละ แต่ว่าเราต้องพูดนึกถึงตอนที่มันเก่านะฮะตอนที่มันเก่านะครับ ตอนที่มันเก่าเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือค่าบำรุงรักษานะครับค่า service นะครับ รถบางรุ่นก็ อ่าพอเก่ามาราคา service ค่อนข้างที่จะสูงนะครับราคาแพงอะไรเงี้ยเออ แล้วก็ พอเริ่มเก่าหน่อยเครื่องเครื่องอาจจะหลวมหรือว่าระบบไฟต่างๆอาจจะมีปัญหาได้ง่ายกว่านะครับบางรุ่นนะครับอันนี้พูดถึงบางรุ่นนะแต่ไม่ขอระบุชื่อนะครับว่าเป็นค่ายไหนยังไงนะฮะเพราะว่ารถทุกค่ายมันก็มีข้อดีข้อเสียกันหมดนะครับ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับค่ายโกเบนะครับที่ใครที่กำลังมองหานะฮะเอาไปใช้งานที่ว่า อ่าอยากได้เอาไปใช้งานแบบอเนกประสงค์อะอะไรเงี้ยคืองาน มีทั้งงานแข็งเอ่องานหินงานหนักนะ แล้วก็งานดินงานเลนเนี่ยเออตัว โกเบโก้ SK สองหนึ่งศูนย์ lc นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่อ่าทำงาน อ่าลักษณะเหมือนที่ผมพูดมานะครับเขาเรียกว่างานอเนกประสงค์ <laughs> งานผสมก็คือมีทั้งงานหนักแล้วก็งานอ่า อ่าที่มันไม่หนักนะครับอืม ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ กับการขับแล้วมันรู้สึกว่ามันมีพละกำลังที่ดีเยี่ยมนะครับดีกว่าสองร้อยนะฮะ แล้วก็มีขนาดบุกี้ที่ใหญ่นะครับจุได้ อ่าจุอกจุใจเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> ก็ความเร็วถือว่าจัดจ้านนะครับเทียบเท่ากับสองร้อยได้เลยนะครับถึงจะมีขนาดตัวที่ใหญ่หรือว่าน้ำหนักที่เยอะขึ้นนะครับ มันก็ความเร็วก็ถือว่าไม่ได้ลดลงนะครับแล้วก็มาพร้อมกับความประหยัดนะครับ เครื่องบล็อกเดิมนะครับ จะมาประหยัดได้ไงใช่ไหมเพียงแต่ว่าตัวมันใหญ่มากขึ้นเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าเขาลดอะไรยังไงนะ ผมก็ไม่ค่อยได้รู้รายละเอียดนะ แต่ว่าผมจะเน้นการทำงานจริงนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน หรือว่าเถ้าแก่เถ้าแก่ที่ดูอยู่นะครับ เอาไปเป็นองค์ประกอบ ในการตัดสินใจนะฮะ ขับเองเนี่ยขับจริง ขับจริง สัมผัสจริง พูดจริงนะ ไม่โม้แน่นอนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้จะหลอกทำไม เพราะว่ามันมันขับดีจริง เออ มัน smooth มากเลยนะ รุ่นนี้ทำออกมาด้วย คือมันไม่ มันไม่สะดุดแม้อะไรการบังคับบางการควบคุม control ที่มาพร้อมกันนะครับ เพราะว่าบางรุ่นเนี่ย บางรุ่นเนี่ยอย่างรุ่นก่อนๆนู้นบางทีก็การทำงานที่พร้อมกัน ทุกระบบเนี่ยมันอาจจะทำให้บางระบบมันช้านะฮะหรือว่าตัดนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยตัว สองหนึ่งศูนย์ lc เนี่ยค่อนข้างจะไม่ตัดนะ ระบบมันค่อนข้างจะ smooth ดีนะ เออ หกล้อเนี่ย ถ้าเจอว่าขี่หลังหรือว่าดินแบบ อุ้มๆได้นะ โดยที่เวลาเวลาตักแล้วไม่ไม่ติดกับหินแต่อะไรเนี่ย โอ้ผมว่าเนี่ย ห้าหกบุงกีเนี่ยว่าเต็มหมดเลยเนี่ย บุงกีนะครับผม หนึ่งจุดหนึ่ง คิ้วเนี่ยคือเสมอปากนะฮะ เสมอปาก แต่ว่าถ้าอุ้มลักษณะแบบเต็มๆเนี่ย ไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดสาม นะครับ ไม่ หนึ่งจุดสาม ก็ หนึ่งจุดสอง นะ เพราะว่ามันมูนกันไป มันอุ้มอ่ะนะ นะครับ ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ค่อนข้างจะประคองได้ง่ายนะครับสำหรับมือใหม่ใครที่กำลังหัดหรือว่าเคยขับรถเก่ามานะครับ ค่อนข้างที่จะประคองได้ง่ายกว่านะครับเป็นรถ ที่ประคองได้ง่ายมากนะครับ แต่ผมต้องลงก่อนแล้วเพราะว่าคนขับรถไถมา สงสัยต้องไปดูรถตัวเองก่อน